ได้เผ็ดตายไม่เอาเรื่องเหมือนเดิมครับตัวตัวเพื่อนๆมากัดขนมจีนครับ นึ่งไก่วันนี้แจ๋ว ไอ้ จวด จุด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 ไปครับเพื่อนๆแก้ข้าวหนึ่งเบรก ปั๊บ
หลายบท
ผมนี่ไปอีกแล้วพ่อครัวมือโปรดูครับนี่ เหลืองทั้งคก สูตรเดิมครับแต่วันนี้มากับเมนู
เมนูเมาเหรอคุณพ่อครับ
ครับเมนูนะครับเอ้ย
จะนึ่งไก่เป็นตัวเลยวันนี้ครับ
นี่ติด
เนี่ย
เติดเติดเติดมา ไหนไหนมีดากวะครับโอ
ดากไม่มีมีแต่รู
้ ไปครับแซ่บๆมาวันนี้ครับมาเนี่ยจุดจวดอีกแล้ว เอาเลยครับนี่ไก่ผมคือขาวเลยครับ นี่ครับฟันหน้าอกครับแบบเป็นโตครับมาเนี่ยจุดจวดครับ ปาบปาบปาบครับโอ้ ไปครับนี่ครับอ่า ครับสวัสดีครับ ไหนครับได้ล่างครับล่าง ครับล่าง ไม่มีอะไรมากมายครับแบบบ้านๆวันนี้ สุดจวดเด็ดเด็ดเตืดเตืด สุดเดิมครับ ห้าเกลือ ไม่มีอะไรมาก นะครับครับ ครับ เดี๋ยวครับสวยๆนะครับตัวใหญ่เลยครับ นี่ได้มาครับ ครับครับไป อ่าใส่เกลือไปครับ ผงนัวไปครับใส่ลงนี่เลยเพื่อนใส่เกลือตำไปก่อน
อะไรยัง
ใส่เยก เยก เยกพอ ไป ผงนัวครับผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยหัวบอลลนครับ
นั่นนะ
เออ ครับไปครับ ไปครับเติม ครับรสดีไหมครับรสดี บ่แซ่บไปครับรสดีหนึ่งซอง <laughs> อ่าซอสครับซอส
นี่นะ
ซอสน้ำมันน้ำมันหอยไปเลยบ้างครับ จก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  ว้า นะครับ น้ำตาลหน่อยครับน้ำตาลครับ น้ำตาลครับ อีกครับอีกเลย เออโอเคครับเออ นะครับ เอาโคกนี้ครับมานี่ครับไปเพื่อน นี่ครับนี่มาแล้วครับนี่ ครับออกมาให้หมดเลยครับเพื่อนแหม จุดจวดแล้วครับจุดจวดแล้วเหลืองครับเหลือง ใต้ปีกครับใต้ปีก นะครับ สุดเด็ดสุดเด็ด หงายเบิดหงาย เออกลับด้านครับกลับด้านเอาเครื่องขึ้นมาครับทีนี้ เจ๋งยังเจ๋งอันนี้ตู้ นะครับวันนี้นึ่งไก่เป็นตัวครับวันนี้ จุดจ้วครับน้ำจิ้มซีฟู้ด ถ้าไม่มีซีฟู้ดก็เป็นส้มตำนะครับ <laughs> เมนูเดิม ครับไปเรื่อนนี่ ครับได้เลยครับ น้ำจำเลยครับนี่ วันนี้รังสรรค์ครับ นะเพื่อน แซ่บๆวันนี้ แซ่บบ่แซ่บเลยแซ่บก็เอาแหละ
ครับ
นี่เจาะครับเจาะเจาะผมชอบจิ้ม <laughs> อ่ะ ไปครับ รอหมักครับ ครึ่งชั่วโมง จวด
แต่เอระวังด้วยหน่อยที่ดื้อๆ แล้วก็เอาไฟจุดอีก
แจ๋ว ไปครับเพื่อนๆหมักได้ที่แล้วครับพอเอาไก่ไปนึ่งครับ เพื่อน
เอาฟังไหนลง
ลงแล้วไหน
ที่เราบอกใจสี่ไม่ได้เราไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ย
ไหนครับไหน โอเค
ไม่ต้องมาพูดไอ้ทำมันน้อยเนื้อต่ำใจดู เครียด
ครับไป ขยายไป ลงเพื่อนเอ้ยไป ตะไคร้ลงไปอีกทีครับ ได้ยัง อันนี้ลงครับนี่ใบกะเพราครับ ครับใบกะเพราลงไปอีกหอมๆครับ
พูดไม่ลองหน้ากูแล้วมันเอามันใจดีกว่า
นะครับไป หอมๆนะครับวันนี้ นี่ สวนดับบันครับ วันนี้ขาดใบมะกรูดหน่อยนะครับไม่แต่ไปตลาดไม่ทันแล้วครับใบมะกรูดหมดแล้ว นี่แค่นี้ก็แซ่บแล้วครับเนี่ย หอมๆแล้ว เอ ไป ครับวันนี้จุดตัวครับกับเตาเหมือนเดิมครับนี่ เตา ประหยัดเชื้อเพลิงครับนี่ กำลังเดือดครับวางไปหมุนนี่เพื่อนยังไม่ตรงเออครับไป เอาฝาซึ่งมาปิดมาเนี่ย
ได้ค่าแรงทุกวันแต่ช้ามากูต้องหมด
นะครับ พร้อมนะครับเนี่ย ได้ครับนี่
กลับมา
เกี่ยวครับ
ไม่ได้กินข้าวเลย
ไปรอเวลาครับ ได้ครับเพื่อนๆสุกแล้วโอ้ย
สวย
สวยหรูสวยหรู ไปครับรอเจอกันในถาดแก้วแก้ว ใช่ครับเพื่อนๆนี่ ส้มตำเผ็ดตายไม่เอาเรื่องอีกแล้วครับ ได้เผ็ดตายไม่เอาเรื่องเหมือนเดิมครับตัวเพื่อนๆมาตักขนมกินครับ นึ่งไก่วันนี้แจ๋ว ครับไปเลยครับไป ครับอ่ะเทครับเทคว่ำเลยเพื่อน นี่ครับพร้อมเสิร์ฟครับคว่ำเลยคว่ำคว่ำ เพื่อนกูไม่คว่ำมา
ว้านี่แบบงามกว่า
สีบนครับเพื่อนๆนี่ครับกับส้มตำจุดจวดครับ
แต่ว่ารสชาติบ่ฮู้
ไปครับผมไปครับเพื่อนๆแก้ข้าวจวดจึ๊บ แกครับแกครับไป ไปครับจวด
เย่ซื้อมาแล้วเนี่ย
ไปครับเพื่อนๆอาชิมครับเคิมอ่าครับนี่เจ๊มาชิมครับนี่
เออนั่นละ
โอ้โหครับเจ๊ใหญ่เขาเล่นน่องนะครับเอาเลยครับเอาแล้วเต็มที่เลยครับ นี่ส้มตำเผ็ดเลยครับนี่ ไป
นี่
โอ้ยโอ้ย
อืมเอาแซ่บบ่
นี่ครับ เอฟ ซี ดูแต่ในคลิปอยากชิมฝีมือมั่งนี่ พอได้ไหมครับพอได้ไหม เฮ้ยนี่ครับ นี่ส้มตำครับจะจวดโอเคครับขอบคุณครับเพื่อนๆ
เออ
ไปครับนี่จะหมดแล้วนี่เจ๊ใหญ่มาชิมไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า นี่เอาดูครับดูครับ โอ้ไม่รู้หิวข้าวหรือว่าอะไรไม่รู้เนี่ย นี่ครับ
แม่งยี่เออยี่สิบสอง
มาจากไหนไม่รู้การแท้จริงไม่ต้องใช้ช้อน นะแซ่บ
ของผมมันไวอ่ะถ้าเหลือยี่สิบ
จ้า เว้ยแก้วแก้วแก้วขอบคุณครับขอบคุณครับเจ๊ขอบคุณครับ
โคราชบ้านเองเลยนะเนี่ย